ทุกโอกาสคือการเรียนรู้
พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง
วันสนุกสุขสันต์วันมหัศจรรย์ของน้องๆมาถึงแล้ว วันเด็กปีนี้จังหวัดกาญจนบุรีจัดกิจกรรมสุด Exclusive พบกับการแสดงโชว์ความสามารถสุด talent ของเด็กๆ ตื่นตาตื่นใจกับการแสดงยุทโธปกรณ์ทางทหาร สนุกสนานเล่นเกมมันๆ รับรางวัลแบบจัดเต็ม อิ่มอร่อยกับซุปอาหาร ขนมเครื่องดื่มสุดฟิน ที่ผู้ใหญ่ใจดี จัดหนักจัดเต็มเอาใจเด็กน้อยนักล่าฝันตลอดทั้งงานเลย งานนี้มาเปิดโลกจินตนาการ และเสริมสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะได้รับทั้งความรู้และความสนุกไปด้วยกัน ที่จังหวัดกาญจนบุรี ไม่ว่าจะเป็นที่เทศบาลเมืองกาญจนบุรี เทศบาลเมืองปากแพรก องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี และอีกหลายพื้นที่ในจังหวัดกาญจนบุรี งานนี้สำนักประชาสัมพันธ์เขต 8 กรมประชาสัมพันธ์ ให้รับชมแบบเรียลไทม์ไลฟ์สดตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไป ทางเพจ Facebook สวทกาญจนบุรี สำนักประชาสัมพันธ์เขต 8 กาญจนบุรีไลฟ์ NBT ภาคกลาง และเพจ Facebook ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี เสาร์ที่ 11 มกราคม 2568 วันเด็กปีนี้ ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป จังหวัดกาญจนบุรีเปิดพื้นที่ให้เด็กๆทุกคนเต็มที่กันไปเลย
แล้วพบกันนะคะ